Fusion Village Community สุดชิลที่รวมร้านเด็ดๆ หลากหลายสไตล์ไว้ในที่เดียว ไม่ว่าจะร้านอร่อยในสไตล์บุฟเฟ่ต์มื้อกลางวัน ทั้งขนมจีนข้าวราดแกง หรือพิซซ่า คาเฟ่ที่เสิร์ฟเมนูสำหรับคนรักสุขภาพ ร้านแผ่นเสียงจากตัวจริงด้านดนตรี ร้านล้างรถสำหรับคนรักรถ และช่วงค่ำกับอาหารสุดอร่อยและดนตรีที่มีกลิ่นอายุ 90 ทั้งหมดที่พูดมาคือ Fusion Village ครับ จะน่าสนใจแค่ไหน เชียงใหม่มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้พาทุกคนไปรู้จักกับ Fusion Village ครับ Community Space สุดชิลที่รวมฟังก์ชันที่หลากหลายที่สำคัญน่าสนใจทุกร้านเลยครับ ทุกคนเชื่อไหม เราสามารถใช้ชีวิตได้ทั้งวันที่นี่เลยนะ มาเริ่มกันที่ความสดชื่นครับ จากคาเฟ่บรรยากาศน่ารัก Fusion Coffee ครับ ร้านเสิร์ฟเมนูเพื่อสุขภาพด้วยนะ ไม่ได้มีแค่กาแฟอร่อยๆนะครับ ถูกใจทั้งคอกาแฟและสายรักสุขภาพแน่นอนครับ ติดกับคาเฟ่ก็จะมีร้านแผ่นเสียงครับ ใครชอบความคลาสสิกใครชอบเสียงเพลงอย่าลืมแวะเข้าไปนะครับ The Fox Den Vinyl Records Experience Store และถ้าคุณเป็นคนรักรถนะครับ ระหว่างที่นั่งชิลนั่งทำงานหรือว่าเลือกแผ่นเสียงอยู่เนี่ย แนะนำให้จอดรถล้างได้เลยครับ ที่ร้าน Fusion Car Wash ครับ ร้านเขาล้างได้เนียบมากครับนะว่าลองมาละ <laughs> ร้านมีบริการตั้งแต่ล้างแบบธรรมดาราคาแบงค์แดง ไปจนถึงสปาในราคาไม่ถึง 3 แบงค์เทา ใครรักรถลองแวะไปนะครับพอถึงมื้อกลางวันครับไม่ต้องกังวลครับที่นี่มีบุฟเฟ่ต์เด็ดๆให้เลือกครับ เริ่มต้นจากข้าวแกงฟิวชั่นครับเป็นขนมจีนข้าวราดแกงบุฟเฟ่ครับเป็นขนมจีนบุฟเฟ่ที่มีข้าวแกงที่หลากหลายมากๆครับเดี๋ยววันให้ดูโอ้โหเป็นยังไงบ้างครับไม่ได้มีแค่ขนมจีนกับข้าวแกงนะครับข้าวมันไก่ข้าวคลุกกะปิข้าวซอยกับข้าวต่างๆเพียบเลยครับที่สำคัญราคา 139 เท่านั้นครับจากราคาปกติ 159 และถ้าใครไม่อยากกินแบบบุฟเฟ่ก็เลือกตักที่ต้องการได้เริ่มต้นที่จานละ 50 บาทครับใครสายอาหารไทยนี่แนะนำเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากลองเป็นอาหารฝรั่งก็เป็นพิซซ่าบุฟเฟ่ครับหัวละ 359 ครับต้องบอกว่าเป็น 359 ที่อลังการมากครับดูครับไม่ได้มีแค่พิซซ่านะพาสต้าสลัดหรือแม้กระทั่งซี่โครงฉ่ำๆอย่างนี้ก็มีครับ <laughs> ถูกใจเด็กอ้วนมากครับทุกคนพอเข้าสู่ช่วงเย็นครับ Fusion Village ก็ต้องถูกใจสายปาร์ตี้แน่นอนครับทั้งอาหารอร่อยๆเพลงเพราะๆในบรรยากาศสวนหลังบ้านครับโดยเฉพาะอาหารครับเป็นอาหารพวก grill ต่างๆย่างรมควันครับโดยเฉพาะซี่โครงนะ พิซซ่านะทุกคน หรือว่าจะเป็นอาหารไทยหลากหลายสไตล์ครับมาเป็นแบบครอบครัวก็ได้หรือจะมาสนุกกับกลุ่มเพื่อนนี่ก็เหมาะครับที่สำคัญในทุกๆเดือนเขาก็จะมีอีเวนต์ดีๆครับคือ Fusion Rock Night ครับจะเป็นอีเวนท์ที่รวมดนตรีร็อกวงร็อกมาประชันกันครับนี่และที่สำคัญมีวงของคุณหนึ่งเจ้าของร้านด้วยนะครับออกมาโชว์ฝีไม้ลายมือครับนี่วันไปดูนะทุกคนมันมากโดยเฉพาะใครที่ชอบร็อกยุค 80 90 ไปจนถึง 2000 เนี่ยต้องถูกใจแน่นอนครับ เป็นยังไงครับสำหรับ Fusion Village Community สุดชิลที่นวาดเอามาฝากในวันนี้ครับ Fusion Village อยู่ใกล้แยกหนองประทีปนะครับยูเทิร์นกลับมาแล้วเนี่ยอยู่ซ้ายมือเลยครับ เวลาเปิดปิดก็หลากหลายนะครับ อย่างช่วงเช้า Fusion Coffee กับ Fusion Car Wash เนี่ยเปิด 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นครับ ส่วนข้าวแกงฟิวชั่นและบุฟเฟ่พิซซ่าเนี่ยเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3 นะ และช่วงเย็น Fusion Village เปิดให้บริการ 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับ เปิดให้บริการวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ หยุดวันจันทร์ ใครกำลังมองหา Community Space ที่รวมร้านเด็ดๆ ฟังก์ชันที่หลากหลาย เชียงใหม่มีเรื่องเล่า แนะนำ Fusion Village ครับ ใครเคยไปใช้บริการมาแล้วประทับใจอะไร คอมเมนต์บอกนะว่านที คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ